วันนี้ผมจะพาทุกคนเนี่ยไปเกรียนคนในแมปฆาตกร Murder Mystery ทู กันดีกว่า โดยการที่ผมเนี่ยจะปลอมตัวเป็นตู้กดน้ำโซดา อากาศร้อนๆแบบนี้จะต้องมีเหยื่อที่กระหายน้ำอย่างแน่นอน แต่บอกไว้ก่อนเลยนะว่าตู้โซดาตู้นี้กดแล้วตาย เพราะฉะนั้นระวังให้ดีกันด้วย ตรงนี้น่าเป็นเส้นทางที่คนน่าจะเลี้ยวมา น่าเป็นฝั่งนี้มากกว่า เออ เพราะว่าคนจะเดินมาจากฝั่งนี้แล้วก็เลี้ยวออกไปด้านนอก เห็นไหม ผ่านไปก่อน ให้มันตายใจ เฮ้ย มันมีคนเห็นข้าปิดปาก <laughs> ข้าปิดปาก ไปไหนอะเฮ้ย มันรู้ชื่อ มันรู้ชื่อเราซะด้วย ไอ้หมอนี่ปล่อยไว้ไม่ได้ละ ปล่อยไว้ไม่ได้ ปล่อยไว้ไม่ได้ เอ้า มันมีปืนซะด้วย แบบนี้แคมป์เลย <laughs> แบบนี้แคมป์ปืน เอ๊ะ <laughs> มันรู้ชื่อเราไอ้พวกนี้ โอเค ปล่อยให้เขามาเอาปืนนะครับ ตรงนี้เราจะถือมีดไว้ เพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเราถือมีด เราเป็นแค่ตู้ธรรมดา โอ้ เฮ้ย ปืนหายไปต่อหน้าเลย งั้นตายไปก่อน เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะ เฮ้ย เฮ้ย ปืนหายไปต่อหน้าเลย เฮ้ย กลัวว่ะ <laughs> เฮ้ย มันดี เราไม่ได้เป็น เราไม่ได้เป็นเพื่อน เพื่อนเห็นไหม ถ้าเราเป็นเราฆ่านายไปแล้วเพื่อน มีดไปกินก่อนแล้วกัน <laughs> ย้อนตายซะ <laughs> มันก็ไม่รอดหรอกนาย แล้วใครเอาปืนไปว่าตอนนี้ผมเหมือนเห็นมีคนวาร์ปมาเอาปืนนะเว้ย หรือว่าโปวะถ้าให้ผมสู้กับโปต่อยให้ผมเนียนเท่าไหร่ผมผมก็แพ้นะ <laughs> เฮ้ย ใครกัน ใครกันวาร์ปมาเอาปืน อ้าว เองโปใช่ไหม <laughs> น้องครับ น้องโปหรือเปล่าครับ
Yeah, boy.
เอาละผมจะไปแบบไม่มีใครเห็น โอ้ my god สวัสดีครับ น่าสงสัยไหมอืมปล่อยผ่านไปก่อน <laughs> ปล่อยผ่านไปก่อน ให้มันเป็นเล่าต่อว่าตู้นี้ปลอดภัย <laughs> ปล่อยคนนั้นปล่อยไปก่อนไปไปก่อนเผื่อเขามากับเพื่อนไงค่อยได้บอกว่าไอ้ตู้โซดามันปลอดภัย <laughs> อืมว่าตรงนี้ด่านใหม่เปล่าวะทำไมผมไม่เคยเล่นเลยอะมุมเนี้ยเอาละมีคนมาหรือเปล่าเหรียญแถวนี้มันเยอะนะเหรียญแถวนี้อะผมเคลื่อนย้ายย้ายย้ายจุดย้ายจุด นี่ตรงนี้แล้วกัน <laughs> อืมไม่มีเลยนะครับแถวนี้งั้นผมจะ โอ้ จึ๊บจึ๊บจึ๊บอืมอยู่ตรงนี้ละกันนะครับ <laughs> อย่าสงสัยอย่าไอ้น้อง <laughs> อย่ารู้เยอะนอนลงไปก่อน น้องนอนไปสงบสติก่อนอืม อันนี้อันนี้อันนี้น้อง <laughs> ไอ้พวกน้องนี่ต้องต้องสงบสติด้วยกันนะ อ้าว มาอีกคนแล้วเฮ้ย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  เออไป <laughs> ไอ้ตัวนี้มันมีปืน มาดูผมเนี่ยจะใช้การเป็น innocent ที่ตึงที่สุดในเกมผมจะรอดด้วยการกลายเป็นตู้นี่แหละทุกคนเนี่ยจะต้องมองข้ามคนแบบเราไปแล้วเราก็จะสืบนะครับว่าใครกันคือฆาตกรตัวจริงในเกมนี้อืมไอเบคอนนี่เพิ่งจะมานะอาจจะแทงพวกเราก็ได้นะทุกคนอย่าไปอยู่ใกล้กันโอ้ สามแผลสามจ้วงโอ้โห ผมไปหาห้องครัวอยู่ก่อน <laughs> เราต้องอยู่กับห้องครัวนี่ตรงนี้ไหม ตรงนี้ก็โอเคนะ เพราะว่าเราเป็น sheriff ไง แล้วคนอยากมาอยู่ด้วยกับเราไง หวังว่าจะไม่ฆ่ากันนะครับคุณแมงมุม <laughs> ทำไมแต่งตัวน่ารักจังวะแต่ว่าผมอยากเดินเข้าไปในครัวมากกว่านะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยมันเนียนกับในครัวมากกว่าอืมไอเราก็มีปืนด้วยดิ <laughs> ไอเราก็มีปืนด้วยดิไอแมงมุมนี้ก็น่าสงสัยนะ ถ้าใครพุ่งมาหาผมตอนนี้ผมยิงนะครับผมระแวงครับ <laughs> ผมไม่สนนะครับมีมีดหรือไม่มีโอเค โอเคในครัว ในครัวครับนี่ได้ไหม อ่ะฮะได้ยินเสียงคนฆ่ากันละตรงนี้ผมได้ยิน ผมได้ยินคนฆ่ากันอยู่ตรงนี้ โอเคแสดงว่าฆาตกรจะต้องอ้อมมาฝั่งนี้นะครับใครโผล่มาเป็นคนแรก อาจจะเป็นคุณ อืมจริงๆด้วย <laughs> ทำไมผมไม่ยิงวะอันนี้อะไรเนี่ยปกติมันไม่มีไม่ใช่หรออ้าวไอ้หนม เองเนี่ยติดกับแล้วนะถ้าเป็นในเกมแล้วฉันได้เป็นฆาตกรเองตายคนแรกนั้นรู้ตัวปะเนี่ย <laughs> ไอ้นี่มันแยกไม่ออกไว้มันนึกว่าเกมมันเพิ่มมาเป็นอีเวนต์หรือเปล่าวะ ไอ้นี่มันแยกไม่ออก <laughs> มันถามคนในเซิร์ฟเฉยเลยนี่ไงนี่ไงไอ้ขี้สงสัยระวังตายนะน้องถ้าเกิดว่าพี่เป็นฆาตกรเอ็งตายไปแล้วนะ เฮ้ย what แล้วเขามี skill ปาดเงียบด้วยนะไม่มีเสียงฟัน oh my god ฆาตกรอยู่ตรงนี้ฆาตกรอยู่ตรงนี้เอง ฆาตกรอยู่ตรงนี้เอง ฆาตกร ว้าวว้าว ว้าวแล้วปืนอยู่ ปืนอยู่ใกล้ผมเองครับเนี่ยปืนเนี่ยฆาตกร โอ้ ว้าว ว้าวปืนเอาปืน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  เว้ยไม่โดนได้ไงวะไหนครับคุณฆาตกรครับคุณหนีไปไหนครับผมได้ เมื่อ ว้าวว้าว help help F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  B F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  L ตายตายตายชัวร์แบบนี้ตายชัวร์แบบนี้ตายชัวร์ L ตากตัดมาดิอ่ะ มันหายไปไหนแล้วมันหายไปไหนอ่ะโอเคผมอยู่ตรงนี้เอาละครับไปแล้วนะครับเอ้าชนะเหรอ <laughs> หมดเวลา <laughs> โดนด่าด้วยเบอร์กากอีกแน่เลยนี่นั่นไงเจอละฆาตกรตัวสีเหลือง ว้าว ว้าว <laughs> เฮ้ยย้ายเซิร์ฟมาหวังว่าเซิร์ฟนี้ จะไม่เจอคนที่รู้เยอะ <laughs> มามาลองเล่นดูเอาด่านอะไรดีด่านนี้เหรอโอเคเตรียม reset เลยห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ลบหนึ่งปึ๊บ timing perfect โคตรๆหลังจากนั้นเกมก็จะเริ่ม <laughs> เข้ามาก็ได้เป็นเลยมันต้องแบบนี้ดิวะเกมดีถ้าเราถือมีดโอ้ไม่มีใครเห็นซะด้วยอ๋อแบบนี้เลยมันต้องแบบนี้เลย อืมผมได้ยินเสียงปืนใครกันมีปืน ใครกัน จะเป็นเหยื่อของเรา มีคนอยากวิ่งมาเก็บลูกบอลหรือเปล่า เฮ้ยมีคนนั่ง มันมีคนนั่ง โดนปะ <laughs> ไม่โดนไม่โดนวะพวกมันสามคนทำไมมันกล้าอยู่ด้วยกันวะหรือว่ามาด้วยกันน่ะ เฮ้ยไอ้พวกพ่อหนุ่มเอ็งไม่คิดจะขึ้นมาชั้นสองเลยเหรอวะชั้นสองเนี่ยมีเหรียญให้เก็บเยอะแยะมากมาย เว้อเข้ามาแล้วเข้ามาแล้วมันมีคนมาแล้ว มันมีคนมาแล้ว มันมีคนมา เอาละมันมีคนมาอีกหรือเปล่า เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกหนึ่งนาทีเฮ้ยขึ้นมาหน่อยเฮ้ยไม่มีใครหิวน้ำเลยเหรอวะไม่มีใครขึ้นมาเลยอะ นอกจากนายใช่ไหมเพื่อนนายมานอนนอนข้างๆตู้กดน้ำทำไมอะเพื่อนนายโดนใครฆ่าเนี่ยนอกจากนายแล้วไม่มีใครตายนี่มันจะฮามากเลยนะเพื่อน <laughs> ทำไมนายถึงคิดขึ้นมาข้างบนคนเดียวอ่ะทำไมทุกคนไม่ขึ้นมาวะ เฮ้ย นั่นแน่ <laughs> เฮ้ย <laughs> อ้าวงงงงเฮ้ยไอหมอนี่ อีกยี่สิบวิแกไม่รอดหรอกเพื่อน แกไม่รอดหรอกเพื่อนมานี่มานี่ ชนะปะเอ้ายังไม่หมดเออ ใครวะ <laughs> มันเหลือใครอ่ะเฮ้ยเฮ้ย โอ้เหลือใครวะ โอเค loading map ละ งั้นเรานะครับ เตรียมตัว reset เลย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ ปั๊บ reset ปั๊บปั๊บปึ้ง เกมเริ่ม ปึ๊บปึ๊บ ขอละกัน อุ้ย sheriff โอ้โหตำแหน่งดีซะด้วย ตำแหน่งนี้ ว้าว ว้าว ตำรวจ ถือปืนเลย ถ้าเกิดว่ามันมีการปิดห้องนั้นเกิดขึ้นผมจะทำไงวะ คนดี คนบริสุทธิ์จะต้องตายฟรีๆ ไม่เป็นไร เพื่อแลกกับความยุติธรรม มันทำให้เรารู้ว่าใครคือฆาตกร <laughs> ตายไปหนึ่งคน ไม่เป็นไร เออคุณผู้หญิงคนนี้ไม่น่าจะเป็นนะครับ เนื่องจากว่าเขาวิ่งเก็บเหรียญนะครับ ไม่เป็น ไอตัวเนี้ยน่าสงสัย <laughs> ไอตัววิ่งผ่านหน้าเราเมื่อกี้ เฮ้ย ตรงนี้เนียนมากเลยอะดูดิ โคตรเนียนเลยอะ <laughs> เฮ้ย เมื่อกี้ใครตายวะ คนนี้เป็นหรือเปล่าวะ คนนี้เขาวิ่งเก็บเหรียญไม่น่าจะเป็นปะ ไม่น่าเป็นหรอก ใช่ปะ <laughs> ไม่เป็นหรอกมั้ง ผมไว้ใจคุณนะ ผมไว้ใจคุณตั้งแต่ต้นเกมเลยนะ คุณวิ่งเก็บเหรียญเนี่ย ใช่ป่าวะ ลองยิงดูปะ <laughs> ลองยิงดูปะ ถ้ายิงนี่ก็ เฮ้ย คนนั้นปะวะ มีมีดเหรอ ไม่ใช่ เขาไม่ไล่กัน คนนี้ก็ไม่ไล่คน เฮ้ย ใครเป็นวะ เฮ้ย ตำรวจคนนี้มันโง่จริงๆ ตำรวจที่กระจอกจริงๆ อืม ผู้ต้องสงสัยในเกมนี้ อุ้ย มีเสียงฆ่ากันอีกแล้ว โอ้ my god ตายแล้ว ตำรวจโง่เขาจะพิมพ์ sheriff กากปะเนี่ย แต่คุณผู้หญิงคนนี้เขาไม่ตายนะ ขนาดเขาวิ่งเก็บเหรียญไม่มีการแอบไม่มีการซ่อนตัว น่าสงสัยสุดๆเลยอะ เพราะเขาไม่ตายไง การที่เราวิ่งเพ่นพ่านแบบนี้มันคงจะตายไปแล้ว แต่เขาไม่ตาย มันอาจจะใช่ก็ได้นะ ลองยิงเลยปะ ถ้ายิงถูกนี่ผมจะแอคผมหล่อเท่เลยนะ เอ้า ยิงไม่ได้ มันต้อง ห้ามมีอะไรบังปะ เอ้า ยิงติดเลยวะ เฮ้ย แล้วเขาไปละ วัดวัดเกือบไปยิงผิดละ อ้าว ฉันรู้แล้วใครคือฆาตกร เองมานี่เลย มานี่ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออยู่ตรงนี้ เฮ้บแบบนี้ นี่ เป็นไง ตู้กดน้ำ <laughs> มีปืน เอ้า
Es difícil para mí poder soñar como lo hacen en los cuentos y los libros. Quizás porque costó la vida entera.